สวัสดีครับพี่น้อง เข้าวัดตั้งหน่อยวันนี้ เอฟ ซี เห็นผึ้งไว้ครับ ก็กลัวกลัวน่ะดีแล้วครับพี่น้อง กลัวตอด เดี๋ยวปัญหาจะเกิดทีหลังครับสิบกว่าวันเสียงว่ะ โอ้ ต้นตะแบก ไม่น่าจะใช่อินทนินอินทนินจะเปลือกดำหรือเปล่าอันนี้เปลือกขาว ไอ้ย่ามีแตนด้วย <laughs> มีแตนอยู่ก็โคน มีเยอะไม่นอนนี่แตน เห็นอยู่แค่นั้น สำหรับแตนนี่ครับเดี๋ยวจะซูมครับหัวหน้ำน่าจะมีอยู่ ลัง ถ้าสิบกว่าวันก็จะสวย โอ้สายกันครับยังไม่ออกจากลังเลย ครับเดี๋ยวจะซูมตรงไหนก็ซูมไม่ได้ เวลามีงานมันจะมีปัญหาทีหลังครับเอาออกเลย เราไม่ได้ไปเผาเนาะ น้ำน่าจะได้อยู่
อ๋อยังไม่บายไม่ใช่นะ บอกเลย ดักทางใหม่เลยนะ แกเดินนะ เดินเขาแกเดินทางเนาะ ตอนเป็นไอ้บายเดินหาแกนะ
เอาละทำครบเตรียมอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวเจอกันครับอีกสักครู่ ดอกมะขามเทศก็มีครับนุ่น ไม่ใช่แตนครับมันเป็น อะไรเนี่ยตัว มด นึกว่าแต่แตน ก็ไม่ให้อยู่เลยครับผึ้งแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ขี้คบ หลังจากตีแล้ว กลางต้นเราก็จุดคบ อันตรายครับมีผึ้ง ขนาดตัวผมผมตียังบ่อยผมยังไม่รู้เลยผึ้งจะลายวันไหน เดาใจยากบางครั้งโดนคนแล้ว ก็ยังตอดอยู่เลยก็มี ผมไม่ถือหรอก คำพูด ตอดหรือว่าไม่ตอดนะ ไหนล่ะนู่น เป็นธรรมชาติของผึ้ง ติดอยู่นะ นานนี่ก็ระวังฟืนระวังไฟ ดีไม่มี แสน เออ ต้นตะแบก ต้นไปหาโอ้ย เกาะกล้อง ดูไฟดูฟืนให้เรียบร้อย เราใช้คอมมิวนิสต์แห้ง มันก็ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่ อ่ะ ต่อ ต่อภาคสอง ไอ้ยายังไม่ อืม เราแอบแอบอยู่ข้างหลังนี่แหละ นี่หยอก กล่องเห็นไหมนอนนี่ สวยปะสวยปะสวยปะ สวยปะสวยปะลุ้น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  เต็มพอดีหรือเปล่า เต็มพอดีหรือเปล่าเราชอบลุ้น ว้ายกำลังถก กำลังถก โอเค ยังไม่ยอมออกจากรังอ่ะโอ้คนขโมงปะนี่ อืมคนขโมงยังไม่ยอมออกจากรัง กำลังถอด กำลังถอด โอ้โหอยู่เป็นเดือน เหลือหัวหน้ามล่ะ ไม่ใช่มันไล่ผึ้งเฉยๆเนี่ยกบนอกหน่อยเดียว ขอดูน้ำหน่อย ปื้อน้ำไม่มี น้ำไม่มีเลยอ่ะ มาไล่ผึ้งออกให้เขาครับดิอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องครับ ไม่มีอะไรเลย เออเลยว่าน้ำไหนปวดเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย โอ้ ดูดู เที่ยวสอง ยังไม่ได้เลย มึกทุ่งใหม่กลับมาแล้ว สองถุง อยู่นานโพด อยู่นานโพดแล้วว่า จุย เบาว่องเลย ออกให้หมดครับ มาครับพี่น้อง เราจะไม่ให้ผึ้งอยู่อีก เห็นหรือเปล่า เออเอาไปเอาไป เอาไปเอาไป เอาไปเอาไป เอาไปเขาจะไม่ให้อยู่อีกแล้ว ดำๆมันจะเหม็น ไป ลงครับ เดินทางต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้องลงมาแล้ว เอาออกเฉยๆครับพี่ โอ้โห <laughs> ไม่หวังจะใส่เที่ยวสองเลยอ่ะ ตามรักโทษขนาดนี้ จะใส่เที่ยวสองในกลางแบบนี้ครับ นี่หัวหน้ำก็มี อ่ะ นี่โว้ย แต่ได้ขี้ผึ้งครับเนี่ย <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
แล้วก็ไม้บรรสูงครับ อาจารย์ให้เอาออกให้หมดเลย
เอาไปหมดเพราะว่าหลวงครัวอยู่ตรงนี้
จ้ะ จ้ะ ก็ให้เอาออกให้หมดครับพี่น้องกลัวผึ้งอะดีแล้วครับไม่รู้จะลงมาตอดวันไหนเนาะ
เพราะว่าเขามีงานพวกประกอบไฟทำอะไรต้องครัวแถวนี้มันอันตราย
ใช่ ครับเดาใจผึ้งไม่ได้หรอกไม่รู้จะตอดวันไหน
ไม่รู้ ใช่เก็บเขาต้องมาเลย
ขากลับเราจะไปดูรังที่เจอไว้ครับพี่น้องรังที่ลงควรทิ้งไว้ ไม่รู้จะอยู่ไหมโดนควรแล้วไปเดินทางต่อครับ รังที่สองครับพี่น้องรังที่สองยังไม่ถึงรังที่ ล้มควรเลยครับรังนี่เห็นกระทาง มาถามแบ่งกัน ตะวันครับ อ่ะเราจะซูมครับโอ้ยอดแสง โอ้โหโอ้โหกระดืบน่าดู <laughs> บันไดถึงแค่นี้ครับกิ่งเล็ก อีช่วงนี้จะอยากจะลื่นหน่อยนะ ช่วงจักสามเมตรสองเมตรสามเมตรนี่ กระดืบหน่อยน้องน้ำไม่กิ่งตลอดถึงล่างครับเดี๋ยวจะซูมครับ
ท่อนเดียวนั่นแหละ
ครับช่วงนี้จะกระดืบหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะซูมครับ โอ้โหอยู่บนยอดเลยครับโอ้ยมองเห็นกระทาง โอ้ เอ้ยยังสูงอ่ะเดี๋ยวเจอกันครับอีกสักครู่ โอ้ปวดหัวเลยฮะ อู้สวย อึ๊บ อืม สวยเลยเอาอย่างใหญ่ เออเกือบถอด ฮ่าสวยสวย น้ำ ใช่มีที่เกสรหรือเปล่า ฮะ ต้องไปถ่ายด้านนู้นครับหัวน้ำ ติดอ่ะมาอีกด้านหนึ่ง เอ๊ะ หัวน้ำสูงนี่ อูมดีครับเปิด รัง เกือบเดือนครับรัง สวยเลย เจ้าโดยรวมแล้วสวย ฮะ ต่างกองครับพี่น้องอีกสักครู่ เออ เชือก โอเคเชือกก่อนครับ สวยนะ มุมกล้องนะนะ อะไรถุง ถุงใหม่ครับพี่น้องเมื่อถุงใหม่กลับมาแล้ว เอาน้ำเอาถุง โอเคหนึ่งชิ้น อะเกสร อ่ะ ไป เอาสวย อืม มีรัง คนละชิ้น กับเจ้าของ โชว์อ่ะ สวยเหลือไปครับนี่ แต่ถอดไปไปลงครับ ปิ้งยังสูงจะมาขวดละลอย อ่ะพอแล้วครับพี่น้องก็ลังแรกให้ทางวัดไปเลย นั่นลังที่สอง เหลือจะน่าจะถึงขวดนี้ด้วย นี่ของเขาครับของเจ้าของ แล้วก็ลังอยู่นู่น อ่ะพอได้เป็นยาครับ
อืมเขา
ที่สวยเกสรจะเป็นนักเกสรครับพี่น้อง สวนดอกนุ่นดอกนิ้ว
ดอกงิ้วเลยมีแต่ดอกงิ้วเลยเด้
จ้ะ นี่สวยเลยล่ะ อ่ะ อ่ะพอครับพี่น้องวันนี้ก็ มาดอกนิ้ว
ไหลสด
ดอกนุ่น
ไหลสดขาย
ภาษากลางก็ดอกนุ่นแหละครับภาษาบ้านเราก็งิ้วเป็นงิ้วบ้านแหละครับ งิ้วป่าก็อีกอย่างหนึ่ง
อยู่ตามเดิม
ใช่อันนี้เป็น
โอ้เอาลังไว้นะนี่
อ่ะพอครับพี่น้องลังแรกให้วัดลังที่สองแบ่งกัน พอครับเจอกันคลิปหน้ากับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
นี่นี่
เบ่ง เด่นนั่นแหละ